สวัสดี FC ช่อง Lungnoi ทุกท่านครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 ในสัปดาห์นี้จริงๆเราต้องได้ลุ้นการประกาศเที่ยวบินเพิ่มเติมนะครับ การที่ได้บินไปทำงาน แล้วก็การเรียกสัมภาษณ์งานอิสราเอลเนาะแต่ปรากฏว่ามันก็ จบสิ้นไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเลื่อนกันยาวๆ จากเหตุความไม่สงบ ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนละกันนะครับ เพราะว่าหลายท่านเนี่ย ที่มีคิวบินแล้ว หรือแม้กระทั่งตรวจโรคผ่านแล้วแล้วไปลาออกจากงานนะครับ มันก็กลายเป็นว่าท่านอาจจะต้องตกงานสักพักหนึ่งเลยนะครับ แนะนำนะครับเบื้องต้นถ้าคุณทำงานบริษัทเอกชนนะครับ ก็ไปเรียกร้องสิทธิ ประกันสังคมนะครับ ที่มันเป็นเรื่องว่างงานนะครับ ก็จะได้เงินนะครับ 30% ของเงินเดือนนะครับ โดยเรทที่เขาคิดต้องไม่เกิน 15,000 นะครับ จะได้ทั้งหมด 3 เดือนด้วยกันนะครับ อย่างน้อยก็ยังดีเนาะ มีเงินที่เอามาใช้จ่ายช่วยเหลือก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ถามว่ามันจะเลื่อนบินอีกนานไหมนะครับ เบื้องต้นต้องบอกว่า สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ค่อยสู้ดีนะครับ มันไม่เหมือนทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งนี่คือ มีคนมาโจมตีอิสราเอลนะครับ แล้วพอเขาหยุดโจมตีมันก็ ใช้เวลาไม่นาน ในการเคลียร์ทุกอย่างว่างั้นเถอะนะครับ แต่รอบนี้มันกลายเป็นว่าอิสราเอล ไปโจมตีเขานะครับ โดยอ้างเหตุป้องกันนะครับ เรื่องที่ว่า อิหร่านมีนิวเคลียร์นะครับ ซึ่ง มันก็เป็นเหตุผลที่ต่างคนต่างอ้างได้นะครับ ดังนั้นถามว่ายาวนานไหมในส่วนตัวนะครับ ก็คิดว่าไม่ต่ำกว่า 2 เดือนแน่นอนนะครับ ไม่มีทางจะเร็วกว่านี้ส่วนตัวนะ เดี๋ยวติดตามข่าวสารหน่วยงานสักพักแล้วกันนะครับ น่าจะมี หนังสือคำสั่งชะลอการเดินทางอย่างเป็นทางการออกมานะครับ เพราะว่า ถ้าสังเกตจากการที่รุ่นที่ 17 นะครับ มันจะมีหนังสือชะลอการเดินทางออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ เพื่อแจ้งให้ทุกคนทราบว่าตอนนี้การไปทำงานที่อิสราเอลเขา จะชะลอไว้ก่อนนะครับ ไม่มีสิทธิ์ไปทั้งสิ้นนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ มันอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ ส่วนมันจะเร็วกว่านั้นไหมนะครับ ก็ได้แต่คาดหวังนะครับ ถ้าเขาเจรจากันได้พูดคุยกันได้ ก็น่าจะเร็วขึ้นนะครับ เอาเป็นว่าเราตีไว้ว่าสัก2 เดือนแล้วกันนะครับ2 เดือนนี้ก็ คุณต้องวางแผนชีวิตแล้วล่ะว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ไม่มีงานก็ต้องไปหางานนะครับ ไม่มีเงินก็ ก็ต้องไปหาเงินนะครับ ส่วนเรื่องหนี้สินที่กู้มาแล้วนะครับ บางคนถ้ายังไม่ได้ใช้จ่ายแนะนำเอาไปคืนนะครับ เพราะมันมีภาระดอกเบี้ยขึ้นมา แล้วกลายเป็นว่าเราก็ต้องมา เสียเงินในการชำระดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีกนะครับ คือกว่าที่เราจะได้เดินทางไปเนี่ย มันอาจจะยาวนานถึง 3-4 เดือนนะครับ เพราะว่าหลังจากเขายกเลิกชะลอแล้วมันก็ต้องมีขบวนการที่เริ่มนับหนึ่งใหม่ในการที่จะหาไฟล์บินนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่าในระหว่างที่เขาชะลอยังไงเขาก็หาไฟล์บินไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้ากำหนดไปแล้ว แล้วมันยังไม่ได้บินเนี่ยมันก็ ไม่ได้ เนาะพูดตรงๆว่า มันก็ต้องรอให้มันจบก่อนนะครับ ลุงก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะในคลิปนี้ก็เป็นอันว่า เราอยากจะ ไปทำงานที่อิสราเอลเราก็ต้องรับรู้นะครับ ว่ามันมีความเสี่ยงแบบนี้มาตลอดนะครับ รุ่นที่ 17 ก็ชะลอการเดินทางยาวนานถึง 7 รู้สึกจะ 8 ว่า 9 เดือนน่ะลุงจำไม่ค่อยได้นะครับ นานมากนะครับ ชนิดที่ว่า บางคนคิดว่าไม่ได้ไปแล้วนะครับ แล้วถามว่าผลตรวจโรคที่ตรวจไว้จะมีผลไหมก็ต้องบอกว่ารุ่นที่ 17 ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการอนุโลมให้นะครับ ไม่ได้มีการตรวจครั้งที่ 2 แต่อย่างไรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามอันมันขึ้นอยู่กับนโยบาย ของหน่วยงานกับทางอิสราเอลนะครับ ว่าเขาเคลียร์กันได้ไหม ถ้าเคลียร์กันได้ก็คงอารมณ์อร่วยได้นะครับ ก็ติดตามข่าวสารที่หน้าเพจ TC Thailand เป็นหลักแล้วกันนะครับ ลุงก็เป็นแค่ช่องทางเสริมวิเคราะห์พูดคุยเป็นเพื่อนพวกเรานะครับ พวกเราจะได้ไม่เครียดเนาะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจลุงจะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบอีกนะครับ